สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดสู่ความมั่งคั่งกันนะคะ ดูจากวิดีโอ YouTube ที่ชื่อคิดแบบคนรวยทำแบบคนฉลาดสูตรลับสู่ความมั่งคั่งนะคะ เขารวบรวมคำคม 21 ข้อที่ว่ากันว่าเป็นของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เราจะมากลั่นเอาแก่นคิดสำคัญสำคัญกัน เพื่อเป็นแนวทางปรับมุมมองทั้งเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความสำเร็จในชีวิตด้วยค่ะ
ครับ เป็นชุดหลักการที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันครอบคลุมเยอะเลย ตั้งแต่เรื่องแบบพื้นฐานอย่างการลงทุนในตัวเอง ไปจนถึงปรัชญาการใช้ชีวิต การมองโลกอะไรทำนองนั้นเลย
ใช่ค่ะ มีประเด็นหนึ่งที่โดดเด่นมากเลย คือการเน้นเรื่องการเรียนรู้ ทั้งข้อแรกที่ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง แล้วก็ข้อ 2 เรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น ฉลาดกว่าลองผิดลองถูกเอง
ครับผม
แถมยังมีข้อ 4 ที่บอกว่า ราคาของความไม่รู้แพงกว่าราคาของการศึกษา เหมือนเป็นการบอกว่าความรู้นั่นแหละ คือรากฐานสำคัญที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วมันเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะ กับการจัดการความเสี่ยงในข้อ 3 ที่เขาว่า ความเสี่ยงมาจากการไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
อ๋อค่ะ
มองอีกมุมหนึ่งก็คือการลงทุนในความรู้ตามข้อ 1 นั่นแหละครับ มันเป็นเครื่องมือหลักเลยในการทำตามกฎสำคัญข้อ 9 คือ อย่าขาดทุน
อืม กฎข้อ 9 นี่สำคัญมาก
ใช่ครับ เพราะความไม่รู้เนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของความเสี่ยงโดยตรงเลยนะ การที่เราเปิดใจเรียนรู้ตลอดเวลาตามแนวคิดข้อ 14 ที่ว่า คนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง คือคนที่เรียนรู้น้อยที่สุด มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องพัฒนาตัวเอง แต่เป็นเหมือนกลไกป้องกันความผิดพลาดด้วยครับ
พอพูดถึงการตัดสินใจนะคะ นอกจากจะต้องรู้จริงในสิ่งที่ทำอย่างข้อ 3 ว่าแล้ว ก็ยังมีเรื่องการแยกแยะระหว่างราคากับคุณค่า ในข้อ 8 อันนี้ก็น่าสนใจมาก
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ไม่ว่าจะลงทุนหรือแม้แต่ซื้อของใช้ทั่วไปเลยนะคะ และก็กฎเหล็กข้อ 9 อย่าขาดทุน ที่ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงนี่คงต้องมีวินัยสูงมากเลย
โลภเมื่อคนอื่นกลัว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
บางทีมันอาจจะหมายถึงการกล้าตัดสินใจในจังหวะที่ใช่ แต่ต้องบนพื้นฐานของความเข้าใจแล้วก็ข้อมูลนะ ไม่ใช่ตามอารมณ์ตลาด อย่างที่ข้อ 10 บอกไว้ ความโลภไม่ดี แต่ความกลัวแย่กว่า
กลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลย
ก็อาจจะเสียโอกาสไป ถูกต้องครับ อาจเป็นการขาดทุนโอกาสไปเลยก็ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องการกระจายความเสี่ยงในข้อ 19 อันนั้นก็เป็นอีกเครื่องมือช่วยป้องกันผลกระทบจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือยังไม่รู้พอนะครับ
อืมค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มแนวคิดที่เน้นเรื่องมุมมองระยะยาว ความอดทน อย่างข้อ 6 ไม่สำคัญว่าช้าแค่ไหน ตราบใดที่ไม่หยุด
ครับผม
กับข้อ 11 เวลาคือมิตรของธุรกิจที่ยอดเยี่ยม มันให้ความรู้สึกว่าความสำเร็จแบบยั่งยืนจริง ๆ ต้องอาศัยความต่อเนื่องแล้วก็คุณภาพ ไม่ใช่แค่เร็วๆ ชั่วข้ามคืน
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อ 20 เลยที่ยกให้ความอดทน คือความสามารถพิเศษที่แท้จริง ในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างมันดูเร็วไปหมดเลยนะ
จริงค่ะ
การมีมุมมองระยะยาวหรือ long term perspective เนี่ย มันช่วยให้เราโฟกัสที่ปัจจัยพื้นฐาน ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับข่าวรายวัน หรือความผันผวนสั้นๆ เหมือนเป็นการปลูกต้นไม้ ไม่ใช่การเล่นดอกไม้ไฟนะครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ สุดท้ายเป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับทัศนคติ การลงมือทำแล้วก็ความหมายของความสำเร็จนะคะ มีข้อความที่แบบสร้างแรงผลักดันดีๆ อย่างข้อ 5 วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือสร้างมันขึ้นมาเอง
อืม อันนี้ทรงพลังมาก
แล้วก็มุมมองในข้อ 15 ที่ว่าความสุขคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่รอสำเร็จแล้วค่อยสุข ตรงนี้น่าสนใจนะคะ เหมือนกับบอกว่า mindset หรือวิธีคิดเราเนี่ยสำคัญพอๆกับวิธีการเลย
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนลำดับความสำคัญไปเลยครับ และมันก็เชื่อมโยงกับการที่เราต้องสมควรได้รับสิ่งที่ต้องการ ผ่านการทำงานหนัก ความซื่อสัตย์ตามข้อ 18
ค่ะ
รวมถึงการวัดความสำเร็จที่มันลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเงิน อย่างข้อ 13 คือดูที่จำนวนคนที่เราทำให้มีความสุขนะครับ
โอ้โห อันนี้ดีจังเลยค่ะ
มันทำให้เห็นว่าความมั่งคั่งในความหมายเนี่ยมันมีมิติทางสังคม มีผลกระทบต่อคนอื่นด้วย และแน่นอนการเรียนรู้จากคนที่เรานับถือ หรือ role model ตามข้อ 21 ก็เป็นทางลัดในการพัฒนาทัศนคติ และก็แนวทางที่ถูกต้องได้ครับ
สรุปแล้วนะคะจากคำคมเหล่านี้ ดูเหมือนว่าการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนเนี่ย มันเป็นการเดินทางที่ต้องอาศัย การเรียนรู้ไม่หยุดนิ่งเลย การตัดสินใจอย่างมีหลักการมีเหตุผลบนพื้นฐานของความรู้จริงๆ
ครับ
แล้วก็ต้องมีความอดทน รอคอยผลระยะยาวได้ และที่สำคัญมากๆเลย คือการมีทัศนคติที่ถูกต้องทั้งต่องานต่อเงิน แล้วก็ต่อความสุขในชีวิตด้วยค่ะ
ครับ มีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจให้ลองไปคิดกันต่อได้นะครับ ซึ่งมันก็ต่อยอดมาจากหลักการเหล่านี้โดยตรงเลย คือถ้าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเองตามข้อ 1 ใช่ไหมครับ และความเสี่ยงมันเกิดจากการไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ตามข้อ 3
ค่ะ
บางทีความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดในยุคนี้ อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจลงทุนผิดพลาด แต่คือความเสี่ยงจากการหยุดลงทุนในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง จนเราตามไม่ทันโลก ที่มันไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงเลยนี่แหละครับ